สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
ค่ะดิฉันแนทศิริรัตน์ค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าเจอเราที่หน้าจออย่างนี้นะคะแนทก็ต้องมีสาระดีๆฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นเคล็ดลับความสวยความงามตั้งแต่หัว่จรดเท้าเลยทีเดียวอ่า
ใช อืม แล้วก็บางทีก็จะรวมไปถึงเรื่องของความรัก
ค่ะ
เรื่องของสุขภาพ แล้วก็ธุรกิจของดารานั่นเอง
ครอบคลุมเรื่องของผู้หญิงทั่วไป
ใช่แล้วก็รวมไปหมดเลยเนาะ
อืม ค่ะ
รับรองว่าดูรายการของเราเนี่ย รู้ไปทุกเรื่อง รู้ไปทุกอย่างเนาะ
ใช่ แต่ไม่รู้เรื่องรู้เรื่องชาวบ้านด้วยปะช่วงสุดท้ายไงเออทำให้รู้เรื่อง
ฮะ ใช่รู้เรื่องชาวบ้านด้วยเนาะ
เออรู้เรื่องดาราอะไรอย่างนี้ด้วย
สำหรับช่วงแรกเนี่ยน้ำก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสีผม
อ่า เข้าทางเลย
เนาะเพราะว่าเน็ตเป็นคนที่ชอบทำสีผมอยู่แล้ว
อืม ใช่ชอบทำเป็นประจำค่ะ
เนาะ ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยก่อนอ่าอยากถามเน็ตก่อนว่าก่อนที่เน็ตไปทำสีผมเนี่ยเน็ตได้เตรียมตัวอะไรไปบ้าง
อืม ก่อนไปทำสีผมเหรอคะแนทก็จะดูก่อนว่าเออช่วงเดือนนี้อยากได้สีอะไรก็เตรียมข้อมูลดูรูปไปก่อนแล้วก็เอาสีบางทีก็เอาสีไปที่ร้านเลยนะเพราะว่าเหมือนเราหาสีนี้แล้วไงแบบในเว็บก็จะมีบอกอะไรเงี้ยว่าโทนสีนี้อย่างนี้เพราะว่าถ้าเราเอาสีไปที่ร้านก็จะไอ้นี้ประหยัดด้วยแล้วก็จะง่ายต่อการที่แบบได้สีที่ถูก
อืม ค่ะ อืม อืม จ่าย คือเราไปซื้อสีมาเนี่ยเรายังถูกกว่าใช่ไหมคะแล้วก็เราจ่ายแค่ค่าแรงเขาค่าเหนื่อยอะไรอย่างนี้นิดหน่อย
ที่ถูกใจอ่ะ ใช่ ใช่ ใช่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนเปลี่ยนบ่อยไงถ้าเราจะเปลี่ยนทีละครั้งละพันสองพันห้าอย่างเงี้ยต่อเดือนสองเดือนมันก็คงไม่ไหว
เนาะ แต่ถ้ามีฝีมือก็เปลี่ยนเองก็ได้ใช่ไหมคะอื่มแต่วันนี้ค่ะน้ำก็มาเอาใจสาวๆกับสำหรับสาวๆที่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนสีผมนะมาดูกันว่าต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างค่ะ
ใช อื ม ค่ะ อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าข้อแรกขั้นแรกขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเขาบอกให้ทำความสะอาดเส้นผมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเส้นผมสกปรกหรือว่ามันหรืออะไรอย่างเงี้ยสีมันก็จะไม่ติดถ้าเกิดติดก็อาจจะไม่ได้สีที่ตามใจ
อืม ค่ะ แต่ว่ามันก็สาที่ร้านได้ไม่ใช่หรอปกติที่ร้านเขาก็จะล้างให้เราด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วอืมนี่แหละก็ต้องดูแลเส้นผมแต่บางทีแบบอย่างเราทำเองอะไรอย่างงี้ไงเราก็ต้องสระผมก่อนถึงจะแบบค่อยโกกสีลงไปเพราะว่าถ้าเกิดไม่สระ
รอบหนึ่ง ใช่ ค่ะ อืม อืม มันจะทำให้ความมันของบนผมออก่ไปใช่ไหมสีติดง่ายขึ้น
ใช สีมันอาจจะติดไม่เต็มที่ใช่หรือบางทีอาจจะเข้มไปหรือว่าอ่อนไปอะไรอย่างงี้อาจจะไม่ตรงใจ
อืมอาจจะทำให้สีเพี้ยนได้ค่ะ
อืมนะแล้วต่อมาเขาบอกว่านำอ่านำรูปถ่ายสี สีผมที่เราอยากจะทำเนี่ยเอาไปใช่เอาไปที่ร้านให้ช่างทำผมดูอาจจะแบบสื่อสารกันไม่ผิดเพี้ยนไงเพราะได้ดูสีผมแล้วเออสีนี้นะ
ก็อย่างที่แนะทำใช่ไหมอ่า ค่ะ อืม ต้องสีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเข้มไปอ่อนไปเอาประมาณนี้
ใช่เนาะ
อืม
และต่อมาเขาบอกคำนึงถึงการดูแลนะคะถ้าเกิดทำผม
ค่ะ
คำนึงเพราะว่าทำผมปิดผมงอกปิดผมขาวยังไงอะไรอย่างนี้ต้องดูแลยังไงต้องเติมโคนหรือว่าต้องอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็คือต้องเหมือนย้อมผมให้ตรงจุดป่ะคะ
ใช
อ๋อเธอจะย้อมเพื่อแฟชั่นก็แฟชั่นแต่จะย้อมเพื่อปิดผ่มขาวก็ต้องปิดผมขาว
่ ใช อืม
ก็แตกต่างแบบแล้วแต่เคสกันไป
ใช่ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม ค่ะ
อ่ะแล้วก็ยังมีต่อค่ะน้ำก็มีเคล็ดลับของการดูแลเส้นผมก่อนแล้วก็หลังย้อมมาฝากคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าข้อแรกเนี่ยต้องรู้จักรู้จักตัวเองค่ะไว้ใจสัญชาตญาณของตัวเองนะคะว่าสีไหนที่
อ่า อืม
ดูเข้ากับเราหรือว่าเหมาะกับบุคลิกเราด้วยอืม
อืม
ก็
ก็แต่อย่างเราก็คือไม่ดูหรอกว่าแบบ จะเหมาะกับบุคลิกหรือเปล่าดูสีที่เราชอบ
เป็นเพราะความชอบใช่ไหมเออแต่บางคนเขาจะกังวลเรื่องแบบทำแล้วไม่เข้ากับตัวเองหรือว่าทำแล้วหน้าจะหมองคล้ำอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ หน้ามันจะดูหมองไป อืม เคยเคยเป็นอยู่เหมือนกันว่าทำสีนี้แล้วเออหน้ามันดูสว่างขึ้นแล้วทำสีนี้หน้ามันดู drop ลง
ล่ะ
เออก็คือสีทองนั่นแหละแต่ทองก็คือต้องทองในในแบบลักษณะที่พอดีพอดีถ้าเป็นสี
อืม ไม่ไม่ได้แบบแว้นจนเกินไปอ่ะอันก็
แหวนอะไรจ๊ะ
คือแบบถ้ามันมันมันจะมีแบบที่เด็กเว้นสีที่เด็กเว้นชอบทำคือแรงมากอ่ะสีแรงๆอ่ะแกซึ่งแบบไม่ไหวแต่ถ้าประมาณเนี้ยคือยังสวยแต่สวยแต่ถ้าเกิด
รู้ เอามันก็ อันนี้เกาหลี
แดงกว่านี้ก็ไม่ไหวนะคือทองไปเลยอ่ะก็ไม่ไหวนะ
อันนี้ยังไม่แวนนะ เออ ใช่อันนั้นเขาเรียกสีบอลเปล่า
อืม
อืมบางคนทองแบบที่กัดกัดทองขาวๆอ่ะโอ้ยคุณพระคุณเจ้า
แรงๆอ่ะ เอออันนั้นไม่ไหว นะ เออ
<laughs> แทบจะซื้อมอไซค์ขับกันเลยทีเดียวนะคะซื้อให้เลย
อ่ะแล้วต่อมาเขาบอกอย่าข้ามขั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดช่างช่างทำผมเนี่ยแนะนำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นอย่าข้ามขั้นเขาไปเขาบอกต้องกัดสีก่อนสีจะได้ออกมาสวยก็ต้องทำตามเขาไป
<laughs> ค่ะ อืม อืม เออ บางคนรู้ดีไงรู้ดีก่อนช่างไม่ต้องไม่ต้องลงตรงนี้ก่อน
ไม่ไม่ต้องถ้าทำถ้ากัดสีแล้วเดี๋ยวผมเสียอย่างนู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยช่าง
อืมช่างก็จะเอาหวีโขกหัวได้แล้วล่ะ <laughs> มันทำเองเลยไหม
ช่างช่างเขาจะมีวิธีการของเขาอยู่แล้วเนาะเออจะแบบทำยังไงไม่ให้ผมเสียทำยังไงให้ผมแบบ
เออใช่ ค่ะ
จากที่เสียอยู่แล้วเนี่ยไม่เสียมากเกินไปกว่านี้
ก็ถ้าตัดสินใจจะทำที่ร้านแล้วก็ ก็ต้องเขา
ก็ต้องไว้ใจเขาด้วย
เขารพในการตัดสินใจของช่างด้วยนะคะเออแต่ว่าบางทีบางอย่างเราก็ค้านได้ไงว่าแบบอุ้ยตรงนี้มันเข้มไปค่ะมันหนาไปตรงนี้แบบโปะเยอะไปแล้วอะไรอย่างนี้เราก็บอกเขาได้อืม
ใช่ อืม ใช่ อะแล้วยังมีอีกค่ะเขาบอกอย่าสระผมบ่อยเออเพราะถ้าเกิดสระผมบ่อยเนี่ยสี
ค่ะ จะทำให้สีปลุดแล้วก็เพี้ยนใช่ไหม
ใช่สีหลุดออกเร็วแล้วก็เพี้ยนได้
มันจะมีไอ้นี่ด้วยแชมพูหรือยาอะไรที่บล็อกสีผมอ่ะเออทำให้สีผมอยู่
อืมเราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับผมทำสีด้วยนะอืม
ใช่แต่มันก็จะแรงนิดนึงเนาะสำหรับคนที่แบบหนังศีรษะบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะอืม
ใช่ อืม ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็บอกว่าระวังเรื่องของความร้อนนั่นเองนั่นก็คือมาจากอุปกรณ์ที่เราเสริมสวยหรือว่าแสงแดด
ค่ะ อืม คนที่ทำบ่อยๆไงแบบม้วนดัดได้ทุกวัน
อืม ไม่บางทีก็ถ้าไม่อยากให้สีหลุดเร็วเกินไป ก็ระวังเรื่องที่ม้วนที่หนีบที่ใดอะไรอย่างเงี้ยอืมความร้อนมันทำให้สีผิดเพี้ยนได้
อืม ค่ะ อ๋อก็คือหนีบได้ได้ได้แต่ว่าอย่าบ่อย
อืมอย่าบ่อยเกินไปหรือว่าใช้ความร้อนที่อุณหภูมิมันพอดีเออ
อืม พอดีเออถ้ามากไปนี่ผมก็จะไหม้แข็งไปอีก
ไม่ใช่แบบร้อนจัด อืมกรอบเลยอะ
อืม อย่างเราเนี่ยเนาะแบบก็หนีบผมกันบ่อย
ตรงปลาย ตรงปลายเนี่ยไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
เออแล้วก็ผมจะแห้งต้องหาที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเซรั่ม
อบไอ้น้ำบ้างหมักผมบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเนาะก็ต้องดูแลกันไปก็ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเนาะ
มาบำรุงใช่ไหมอ่า ใช่บางอย่างดีตรงนี้ไม่ดีอีกอะไรอย่างนี้
อืม แต่สาวผมสวยอะเป็นอะไรที่น่ามองมากๆนะแนท
อืมถ้าเลือกได้แต่ตอนม สี่ นะคะก็ไม่อยากจะทำสีผมเลย <laughs> อยากจะปล่อยให้ผมเดา
นางทำนางทำสีตั้งแต่ม สี่ ค่ะคุณผู้ชม
ทำสีผมตั้งแต่ม สี่ อ่ะจนตอนนี้แบบนับครั้งไม่ถ้วนแล้วว่าทำมากี่สีละ
โอ้โห
เออ
แต่อัดรายการเนี่ยนางก็เปลี่ยนบ่อยมากเลยนะ
บ่อยแบบเป็นขี้เบื่ออย่างว่าทุกคนที่คือเปลี่ยนสีผมเนี่ยคือเป็นคนขี้เบื่ออืมมันมัน
เออ อืม
แบบไม่มีสีไหนที่แต่สีทองมันจะแบบมีผลเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงโคนมันจะดำถูกไหมเออเราก็ต้องหมั่นแบบ
แต่ผมแต่ผมแนทคือแบบไม่ได้ดำมากอยู่แล้วไง
อืม ใช่มันจะออกแบบ
เออ แต่อย่างอย่างคนที่ผมผมผมที่แบบสีดำเข้มมากอะมันจะมี
น้ำตาลอ่อนดำอ่อน เออคนบางคนเป็นคนแบบนั้น
เออแล้วยิ่งทำสีนี้นะตัดกันมากเลยจ้ะ
คือมีอยู่สองอย่างคือต้องเติมโคน
เติมหรือทำสีใหม่
เออถ้าไม่เติมก็ต้องทำใหม่
เออ
อืมแต่นั้นเป็นประเภทไม่เติมโคนคือทำก็ทำใหม่เลยเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยอย่าง
นะ อืม
เดือนนี้สองเดือนนี้อาจจะเป็นสีทองแต่สองเดือนหน้าอาจจะเป็นสี แบบสีแดงก็ได้เออต้องรอติดตามดูนะคะ
ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ก็เป็นสีแดงมาแล้วเอ่อแต่
<laughs> ใช แต่สีดำมาเคยทำแล้วมันทำให้หน้าดูแบบไอ้นี่จริงๆ
คือไม่ชินใช่ไหม
อืมมันดู
ก็ตั้งแต่ม สี่ อะค่ะ
ถ้าดำมันก็เข้มไปเลยนะเออสีดำ
ก็ตั้งแต่มสี่ ค่ะคือ
คือตั้งแต่ม
เออ
ทำมาหมดทุกสีจริงๆสี
<laughs> ถ้าฉันเป็นถ้าฉันเป็นอาจารย์เธอนะฉันจะแบบ
อ้าวตอนสมัยเรียนภูมิใจมากว่ามีแบบว่าชื่อเสียงว่าเป็นคนที่หัวแดงที่สุดในโรงเรียน
นี
แต่ว่าต้องคอยหลบเพราะว่าอาจารย์ฝ่ายปกครองนี่คือจะตามมากอย่างเงี้ยแต่ว่ามัธยมทำไม่ดีนะคะเพราะว่ามันเป็นกฎของโรงเรียนใช่ไหมเอ่
่ อืม ใช
อแต่อย่างเราตอนนี้อยู่มหาลัยแล้วนี่ก็ทำได
<laughs> ทำได้แต่ว่าก็ตอนสอบบางมหาลัยเขาก็จะแบบเรื่องสีผมนิดนึงอืมบางที่บางที่
้อืมจะ หรออ๋อใช่บางที่ที่
ถ้าเกิดสีที่มันแรงจนเกินไปอะไรอย่างนี้เออมันก็จะแบบ
รัฐบาลใช่ไหม อืมยิ่งตอนรับปริญญาด้วยนะ
อันนั้นก็ต้องเปลี่ยนสีผม
เอออันนั้นเคร่งเลย จริงเหรออย่างมหาลัยนั้นยังยังโอเคนะคือแบบถ้าไม่ถ้าไม่เออถ้าไม่แต่แดงแจ๋หรือว่าแบบ
อืม ไม่ถ้ามันแรงไปอ่ะเออ ก็ต้องดูนิดนึงกาลเทศะเนาะ
ทองจักอะไรอย่างเงี้ยเออก็ยังได้อยู่ ใช่
เออไม่ใช่แบบเขียวไปเลยอะไรอย่างนี้
บางคน เออก็ต้องรอก็ต้องดูกันแล้วก็แบบก็อย่างที่บอกตามโอกาสแล้วก็สถานที่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่ว่าช่วงหน้าก็ยังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงที่สองของรายการสำหรับช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีสาระดีๆอีกเช่นเคยค่ะ
อ่า
เราก็ยังอยู่กันที่เรื่องของเส้นผม
สีผมใช่ไหม
ใช่ค่ะทรงผมแล้วก็สีผมเนี่ยแนทรู้ไหมคะว่า
ค่ะ
อ่าสามารถเลือกได้ตามราศีเกิดด้วยนะราศีเกิดสามารถสามารถบ่งบอกได้ว่าเราควรทำสีไหนแล้วก็ทรงผมไหนที่มันถูกโฉลก
มันเป็นการ เสริมบุคลิกใช่ไหม
ใช่เสริมดวงด้วย
อ๋อก็ถ้าเกิดว่าจริงๆทุกคนก็ทำสีได้ตามใจชอบแต่ว่าถ้าเกิดทำตามนักษัตรทำตามราศีเกิดเนี่ยก็จะเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น่อ่าใครไม่เชื่อก็
อืม เออใช่ ใช ก็จะแบบเป็นเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องการงานอะไรอย่างนี้
อ่า
นะคะ
สำหรับใครที่เชื่อทางด้านนี้ก็น่าจะลองดูนะอืม
อืม ค่ะ มาดูกันที่ราศีแรก
ค่ะ
ราศีเมษนะคะ เขาบอกว่าทรงผมที่ถูกโฉลกกับเธอที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นอ่าสีน้ำตาลทองค่ะ เป็นบลอนด์กลาง
อืม
แล้วก็ตัดผมสั้นแบบสาวทันสมัยเนี่ยจะได้ดูแบบคล่องแคล่ว
เป็นลุคแบบสาวสปอร์ตนิดๆเฉียวๆ
ใช่ แล้วก็จะดูเก๋ไก๋ด้วยอืมสีผมที่ถูกโฉลกเนี่ยเขาบอกว่าหนีไม่พ้นสีแดงออกม่วงทำให้เขาบอกว่าเงินเข้า
ค่ะ อืม
เออ ก็ประมาณนี้แบบเงินเข้ากระเป๋าอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าเดี๋ยวใครราศีเมษนี่รีบไปทำสีแดงกันเลย
ใช่ แล้วเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยช่วยปัดเป่าอุปสรรค แล้วก็เพื่อเสริมความอ่อนหวานให้กับใบหน้าของเธอด้วยนะ
ค่ะ อืมแต่สีแดงมันนี่อยู่แล้วมันขับให้หน้าดูเอิบอิ่มดูอมชมพูอยู่แล้ว
สว่างเออดูนั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ แล้วก็ต่อมาค่ะราศีพฤษภเขาบอกว่าทรงผมที่ถูกโฉลกนะคะ
อืม
ก็หนีไม่พ้นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ปล่อยผมยาวสยายนั่นเองนะคะ
อืม
หรือหากในเวลาที่ทำงานก็เพียงแค่รวบตึงเบาๆไว้ด้านหลัง
อ๋อมันจะทำให้
อืม ใช่
มีมุมมองใหม่ๆอะไรอย่างนี้ป่ะช่วยเสริมสร้างแบบทัศนคติ
อืม แบบ รวบไว้นิดนึงแค่นั้นอะไรอย่างนี้นะ
อื ม
แล้วก็เขาบอกว่าสีน้ำเงินนะคะเป็นสีที่แบบช่วยในเรื่องของราศีนี้ช่วยให้ไม่ย่อท้อมีมุมมองใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสีผมขรึมๆไม่จัดจ้านเนี่ยจะเหมาะกับบุคลิกของชาวราศีนี้
ทำสีน้ำเงินเหรอ
อืม
เคยเห็นแต่ดำอมน้ำเงิน
สงสัยนะประมาณนั้นก็น่าจะได้นะ
เพื่อนเคยทำ อ่า
ไม่ใช่แบบน้ำเงินทั้งหัวอะไร
<laughs> น้ำเงินแล้วเหมือนอะจูเลนเจอร์ว่าอะไร อะไรก็ไม่รู้แต่เคยเห็นเพื่อนทำสีดำแต่ว่ามันประกายสีน้ำเงินเออก็โอเค
เออ น่าจะสวยนะ
แต่พอสักพักเท่านั้นแหละน้ำเงินไหลแบบเวลามันสระผมทีน้ำเงินไหลไปกับน้ำเลยสีน้ำเงินหลุด
เดี๋ยวนี้มันมีเป็นอะไรนะสเปรย์สีสเปรย์อะไรอย่างงี้ที่ฉีด
แต่มันทำให้ผมแข็งไง
เหรอ
อืมเคยเห็น
เออ นี่ก็ไม่เคยลอง
เคยใช้ตอนสมัยมมสี่ที่เขาตรวจผม
มสี่อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
ก็ผมมันแดงใช่ไหมแล้วเขาจะให้ตรวจผมแล้วผมมันต้องดำเราก็มัดผมปกติเออแต่เอาสเปรย์ดำมาฉีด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 แต่ข้างหลังอะเสื้อนักเรียนเต็มเลยอะเออ
อืม สเปรย์ใช่ไหม <laughs> ติดเสื้อ อ่ะ แล้วมาดูกันที่ราศีต่อมาค่ะราศีเมถุนค่ะ
ค่ะ
เขาบอกทรงผมที่เหมาะกับชาวราศีนี้เนี่ย เป็นทรงผมสีน้ำตาลโมเดิร์น
อืม
ทันสมัยอินเทรนด์แบบกราฟิกนะคะ
อืม
ที่จัดทรงง่าย ส่วนสีผมที่เหมาะกับ ชาวราศีนี้เนี่ย เขาบอกทำให้ความรักเนี่ยสมหวังที่สุดเป็นเฉดสีชมพูไฮไลท์
ค่ะ อืม อือหือ
จะถูกโฉลกกับชาวราศีนี้ที่สุด
ไฮไลท์สีชมพู
ไฮไลท์สีชมพู
แรงมาก
นะ ก็กระจุกหนึ่งสีชมพู โอ้
โอ้ยแกฉันพูดเลยก็เชื่ออยากไปทำเหมือนกันนะอยากไปทำไฮไลท์แต่แต่ไม่อยากแต่ไม่อยากทำไฮไลท์แบบ
ย ฮะ อะไรนะ สีผมใช่ไหม
แบบที่มันทำเป็นสีอะอยากอยากที่เป็นเส้นต่อผมเอาอะเออน่าน่าทำดิ
อืมอืมอืม แต่บางคนนะช่อหนึ่งชมพูช่อหนึ่งเขียวช่อหนึ่งขาว
<laughs> ไม่ไหวนะคะ อันนั้น
อันนี้ก็แบบ
รู้ว่าเป็นคนแบบว่าเป็นคน
<laughs> มั่นเกินไปปะ
ร่าเริงแจ่มใสแต่สีสันแบบไม่เอานะคะอย่างนั้น
สดใสเกินไป
แดงเขียวน้ำเงิน อะไรอย่างงี้
เคยเห็นนะ
ฮะมีเหรอ
พังๆหน่อย <laughs> เออ เคยเห็นเขามั่นไง